วันนี้ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆขอนำเสนอคลิปเอาใจ แฟนคลับ ผู้เป็นคอของทนสิทธิ์ ของขลังทั้งหลาย ด้วยคดต้นโพป่า เดี๋ยวถ่ายดู ขนาดของคดให้ชมกัน อืมอ่า เอามือของแอดมิน คดใหญ่ๆมีอยู่คดเดียว มันก็เล็ก นี่อยู่ในป่านะอันนี้เล็ก มีคดเนี่ยสวยกว่าเขา อืม อืมเห็นมือไม่เป็นไร แล้วก็มาฝั่งนี้คุณผู้ชม นี่ก็เล็กหน่อยนึง อืม นี่ แขน กลมดี สั้นๆหน่อยฮะ อยู่อันนี้เนี่ยอยู่ในป่านะคุณผู้ชม ค่อนข้างสวย มาเที่ยวเขากัน เสียงรถเกี่ยวข้าวดังลืมๆน่ะ ข้างล่างเป็นนาข้าวเขา อ๋อค่อยๆค่อยๆ อืม แล้วซูมเข้าไปดู สองเท่า ถอยออก อืด ซูมทางนี้ สวยไปอีกแบบหนึ่ง พุทธคุณของคดต้นโพนี่ครอบจักรวาลนะคุณผู้ชม แล้วแต่ใครจะไปอธิษฐานใช้อธิษฐานจิตปลุกเสกลงอักขระเอาเอง นี่ดูนี่อยู่ในป่าในดงนะ ไม่รู้มายังไงนะเป็นภูเขาเลย จะมีแท่งน้ำเก่าอยู่ แต่ไม่ใช่วัดนะ เนี่ย ชมเลย เดินไป นาข้าวจะอยู่ข้างล่าง มาต้นโพ แปลกดีเหมือนกัน มาดูใบเขา แทน เป็นเด่นเป็นไม่แคะนะ เอาไว้ให้เป็น มรดกของธรรมชาติ สมบัติของธรรมชาติ แค่ทำคลิปมาฝากคุณผู้ชมเฉยๆ อืม แทนแทนสูงแงนคอตั้งบ่า อ่า ต้องจอยจ้อยพุงกลมๆมีความยินดีที่ได้นำเสนอคลิป ของดีของทนสิทธิ์จากธรรมชาติ ที่ไม่มีการ เสกสรรปั้นแต่งแต่อย่างไร เป็นคดไม้นะคุณผู้ชมนะ อย่าไปเถียงกันเรื่องคดไม้คดหินนะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องจอยจ้อยพุงกลมๆด้วยยังไงก็ ช่องนี้ก็จะพยายามสรรหาเอา คลิป ดีมั่งแปลกมั่ง ไม่แปลกมั่งแต่ดีนี่คงจะดีหมดแหละชม ยกย่องชมเชยช่องตัวเองก่อน เป็นของทนสิทธิ์บ้างไม่ทนสิทธิ์บ้าง แต่ก็มีความพอใจยินและได้ และยินดีที่ได้ทำคลิปนำเสนอ โชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆสุขภาพดีทั่วหน้าทุกๆท่าน โอ้ยเหนื่อย <laughs> จบตรง นี่แหละโคตรนี่แหละ เงียบ